ลองนึกภาพว่าเรากำลังนั่งอยู่ในรถ แข่ง F1
Green flag at the back.
เครื่องยนต์ คำราม
Formula One in 2024 begins when the five red lights go out.
กำลังแรงม้ามหาศาลอยู่ในมือของเรา เท้า ลอยอยู่เหนือคันเร่งความเร็วทะลุ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
The new season is underway, and it's a good reaction time for Max Verstappen.
เสี้ยววินาทีเดียว สามารถเปลี่ยนจากชัยชนะ เป็นโศกนาฏกรรมได้
Little bit of a wiggle when he applied the power for the second part of the
แต่มันไม่ใช่แค่ ทักษะของคนขับที่ทำให้ พวกเขาเร็ว อุปกรณ์ทุกอย่างที่พวกเขาใช้ถูกออกแบบมาให้สมบูรณ์แบบที่สุด และนั่นรวมถึงรองเท้าด้วย นี่คือ Puma Speedcat รองเท้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อสนามแข่ง ก่อนจะกลายมาเป็นไอคอนของวงการ sneaker วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวของมัน ตั้งแต่ตอนต้นกำเนิดในสนามแข่งยุค 80 สู่ยุคทองของไมเคิลชูมัคเกอร์และการกลับมาของมันในยุคปัจจุบัน เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินชื่อไมเคิลชูมัคเกอร์หรือแม้แต่ไอร์ตันเซนนามาก่อนถึงแม้ว่าการแข่งฟอร์มูล่าวันเนี่ยอาจจะไม่ใช่กีฬาที่เราชื่นชอบเลยก็ตาม แต่นักแข่งที่เราอยากให้รู้จักในวันนี้ เชื่อว่าหลาย ๆ คนไม่ได้รู้จัก แต่เราอยากให้รู้จักเพราะเขาคือจุดกำเนิดของรองเท้า Puma Speedcat นั่นเอง และนักแข่งคนนั้นก็มีชื่อว่าสเตฟาน เบลอฟ สเตฟาน เบลอฟเนี่ยเป็นนักแข่งรถชาวเยอรมันที่เคยเป็นแชมป์โลกในการแข่งขัน World Endurance Championship ที่เป็นการแข่งขันความอึดที่ต้องแข่งให้นานที่สุด เร็วที่สุด ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Ford vs Ferrari ก็คือการแข่งประเภทเดียวกันแต่เป็นคนละสนาม ส่วนใครยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้แนะนำว่าให้ไปดูตอนนี้เลย มันสนุกมากจริง ๆ ย้อนกลับมาเล่าเรื่องของสเตฟาน เบลอฟกันต่อ ว่านอกจากที่เขาเคยคว้าแชมป์รายการที่ว่ามาแล้วเนี่ยเขายังเคยเป็นเจ้าของสถิติโลกที่สนามเนอร์เบิร์กริงด้วยความเร็ว 6.11.13 ซึ่งเขาได้ชื่อว่าเป็นชายที่เร็วที่สุดในโลกในสนามนั้น ยาวนานถึง 35 ปีก่อนที่สถิติจะถูกทำลายในปี 2018 นอกจากนี้แล้วเขายังเป็นคู่แข่งคนสำคัญของไอร์ตันเซนนาในยุค 80 เขาแข่งแบบไม่มีคำว่าถอยกดคันเร่งจนสุดแม้แต่โค้งที่อันตรายที่สุดก็ไม่ทำให้เขาลังเล และนี่คือเหตุผลที่เขาต้องการรองเท้าที่ช่วยให้เขาสัมผัสทุกแรงกดของคันเร่งและเบรกได้อย่างสมบูรณ์แบบพูม่ารู้ดีว่านักแข่งแบบเบลอฟเนี่ยต้องการอะไร รองเท้าที่พวกเขาสร้างขึ้นมามีน้ำหนักเบา พื้นบางเป็นพิเศษ เพื่อให้ตอบสนองได้ไวที่สุด และที่สำคัญก็คือมันกันไฟได้ เพราะในยุคนั้น F1 คือกีฬาที่อันตรายถึงชีวิต แต่ถึงรองเท้าจะดีแค่ไหน ถ้านักแข่งเร็วเกินไป มันก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ มันเป็นที่น่าเสียใจที่เบลอฟได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในสนามแข่งด้วยวัยเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้น Fast forward สู่ปี 1999 พูม่าตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่ใครคาดคิดมาก่อน พวกเขาหยิบรองเท้าแข่งของตัวเองมาเปลี่ยนเป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์ และนั่นคือการกำเนิดของ Speedcat OG นั่นเอง Speedcat เนี่ยยังคง DNA เดิมของรองเท้าแข่งไว้อย่างครบถ้วน แต่ถูกปรับให้ใส่ได้ในชีวิตประจำวัน มันกลายเป็นรองเท้าที่คนทั่วไปสัมผัสถึงความเร็ว แม้ว่าจะไม่ได้ขับรถแข่งเลยก็ตาม Speedcat ไม่ใช่แค่รองเท้าแฟชั่นทั่วไป ทุกส่วนของมันยังคงความเป็นรองเท้าแข่งไว้ เหมือนกับว่าพูม่าแค่เอามันออกจากสนามแข่ง แล้วให้เรามาใส่บนถนนแทน ไม่ว่าจะเป็นพื้นรองเท้าที่บางเป็นพิเศษช่วยให้รู้สึกถึงพื้นได้ชัดเจน หรือจะเป็นหนังกลับคุณภาพสูงให้ความกระชับ ความสบายและความทนทาน รวมไปถึงทรง low profile ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรองเท้า F1 และที่สำคัญ พื้นนอกที่ทำจากยางที่ยึดเกาะกับพื้นได้ดี แม้ในวันที่ฝนตกพื้นเปียกรวมไปถึงลวดลายของพื้นนอกที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากล้อรถของรถแข่ง F1 แต่แล้วเทรนด์ก็เปลี่ยนไป sneaker แบบ chunky อยู่ดีๆ ก็กลับมาครองโลก Speedcat ดูเล็กเกินไป เรียบง่ายเกินไปและค่อยๆ หายไปจากตลาด รองเท้าที่เข้ามาแทนที่ก็จะเป็นพวก Dad Shoes ทั้งหลาย ที่จำไม่ผิดก็จะเริ่มมาจาก Nike Air Monarch หรือว่า Air Mano อย่างที่คนไทยรู้จักกัน รวมไปถึงการมาของรองเท้าสนีกเกอร์จากแบรนด์ High End Luxury อย่าง Balenciaga Triple S หรือพวก Off-White Sneakers แล้วก็มีพวก Jordan 1 ที่กลับมาฮิตอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วค่อยไปสู่รองเท้า Adidas Yeezy ที่แต่ละแบบก็จะมีความ chunky ที่เป็นเอกลักษณ์อยู่ในตัว แต่ในปี 2024 Puma นำมันกลับมาอีกครั้ง การ Retro Speedcat OG ทำให้มันกลับมาอยู่ในสายตาของคนรุ่นใหม่ มีการทำการตลาดอย่างหนักหน่วง รวมไปถึงช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะเพราะผู้คนเริ่มเบื่อกับรองเท้ารุ่นเดิมๆยี่ห้อเดิมๆ คนส่วนใหญ่เหมือนจะหาแบรนด์เล็กๆ มากขึ้น Puma ได้ลงทุนจ้าง Rosé Blackpink ในการมาเป็น brand am ให้กับ Puma และแน่นอนว่าการเอา Rosé มาถ่ายแบบสำหรับ Speedcat มันก็ช่วยให้คนอยากได้รองเท้ามากขึ้น แต่คุณรู้ไหมว่า Speedcat เนี่ยเป็นที่รู้จักครั้งแรกเพราะใคร ไมเคิลชูมัคเกอร์นั่นเอง ในปี 1999-2000 ที่ทาง Puma เพิ่งวางขายรองเท้ารุ่นนี้ แน่นอนว่ารองเท้าเนี่ยมันขายดีของมันอยู่แล้ว เพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นด้วยดีไซน์และด้วยสี แต่การที่ผู้คนทั่วไปได้เห็นชูมัคเกอร์ใส่รุ่นนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้รองเท้า Speedcat เป็นที่ต้องการจากคนทั่วไปมากยิ่งขึ้น
Round the outside of the chicane gave him the race win
ถ้าถามว่าทำไมนะหรอ ก็เพราะ ว่าชูมัคเกอร์ในสมัยนั้นเนี่ยก็ถือว่า เป็นนักแข่งและก็นักกีฬา
and topped off an incredible drive
อันดับท็อปเลยก็ว่า ได้ เขาเคยได้แชมป์ในปี 1994 และ 1995 หลังจากที่เข้า
that had seen him take 25 seconds out of Alesi in the 15 laps.
วงการมาเพียง 3-4 ปี รวมไปถึงการร่วมทีม Ferrari แล้วก็ได้นำถ้วยแชมป์กลับมาให้ทีมอีกครั้งในช่วงต้นปี 2000 นอกจากนี้ชูมัคเกอร์เนี่ยยังเป็นนักแข่งที่ขยันถ่อมตัว แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเป็นยิ่งกว่าตำนานนักแข่งรถ Speedcat ในปี 2025 เนี่ยยังจะคุ้มค่าอยู่ไหม ด้วยราคาเพียง 3,800 บาทสำหรับตัว OG ก็ไม่ได้เป็นราคาที่สูง แล้วก็ต้องบอกว่าคนกลุ่มใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มหาซื้อได้ง่ายขึ้น เพราะดูจากแนวโน้มแล้วทาง Puma ก็น่าจะทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆ พวกเราเลยไม่ต้องมานั่งซื้อ resale แต่ที่จะตัดสินใจยากก็คือว่าเราจะซื้อสีอะไรนี่แหละ เพราะว่าดูแล้วทาง Puma เนี่ยน่าจะเน้นโกยด้วย Speedcat ในปีนี้ ก่อนที่จะไปหาทางเล่นรุ่นอื่นต่อ แล้วก็สีที่ออกมาแต่ละสีเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคุณภาพทั้งนั้น ล่าสุดถ้าที่รู้มาเนี่ยสีน้ำตาลก็คือเริ่มขาดตลาดแล้ว เรื่องไซส์เราแนะนำให้บวกมาครึ่งไซส์แต่รองเท้าเนี่ยจะขยายเล็กน้อยเพราะว่ามันทำมาจากหนังกลับแท้ ช่วงแรกอาจจะบีบในช่วงนี้หน่อยแต่ว่าอาจจะต้องทนไปก่อน สุดท้ายแล้ว Speedcat เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีล่าสุด หรือความสบายเหมือนพวก Boost หรือ Zoom Air แต่นี่คือรองเท้าที่มีเรื่องราวที่ลึกที่สุดคู่หนึ่งในวงการรองเท้า ที่สำคัญมันเป็นรองเท้าที่สวมใส่โดยนักแข่งระดับตำนาน สร้างจากสนามแข่งไม่ใช่แค่รองเท้าแฟชั่นที่โผล่มาแล้วก็หายไป และวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามก่อนที่จะจากกันไป ถ้าเพื่อนๆต้องเลือกระหว่าง Speedcat กับรองเท้าคู่ใหม่ที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่า ในวันนี้เพื่อนๆจะเลือกคู่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเหตุผลของแต่ละคนกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้BOB BOB V.A.C ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย